ขาวจริงค่ะ
ออร่ามาก
เสมอกันมีปัญหาเรื่องผิวเนี่ยไหม้แดดง่ายมาก คือมันจะเป็นแบบสี two-tone อย่างเห็นได้ชัดอะค่ะ หลังจากที่แปมเนี่ยลองทาน Pichlook ไปนะคะ แล้วพอผ่านไป 14 วันแปมรู้สึกว่าผิวตัวเองเนี่ยใสขึ้น แล้วก็ดีขึ้น ตรงที่เป็นแบบ two-tone นะคะมันแบบมันจางลงไปแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปอยจะพาทุกคนมารู้จักกับสารสกัดพระเอกใน VAIVA ซึ่งสารสกัดตัวนี้มีชื่อว่า Floral 0907 เป็นสารสกัดจากมะเขือเทศคริสตัลค่ะสำหรับสรรพคุณของเจ้าตัวนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าว้าวมากๆ ว้าวสมกับราคากิโลละ 300,000 บาทของมันเลย มาดูกันนะคะว่ามันว้าวยังไงบ้างค่ะ ข้อแรกนะคะ มันสามารถช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสได้ มากขนาดไหนก็ขนาดที่ว่าชาวอเมริกาและชาวยุโรปให้สมญานามมันว่าเป็นมะเขือเทศคริสตัล เพราะว่าตัวมันเนี่ยสามารถช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสแบบคริสตัลได้ สาเหตุที่มันช่วยได้ก็เพราะว่ามันอุดมไปด้วย colorless carotenoid ที่มีในชั้นผิวเราถึง 38% หากใครมีสารนี้ในผิวมาก มันก็จะทำให้ผิวขาวใสมาก แต่ถ้าใครมีน้อยก็จะทำให้ผิวดูคล้ำ ดังนั้นนะคะ การทานเติมเข้าไปจึงเป็นวิธีการที่ดีที่สุดค่ะข้อที่ 2 นะคะ มันสามารถป้องกันรังสี UV จากแสงแดดได้ เนื่องจากสารสกัดตัวนี้เป็น Sun Protection สามารถ absorb UV ได้เป็นอย่างดี สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนควรรู้นะคะ ก็คือเวลาที่ผิวของเราเจอแสงแดด ผิวของคนเราจะเกิดอาการอักเสบ และเมื่อเกิดการอักเสบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือเม็ดสีเปลี่ยนไปเป็นคล้ำขึ้น แต่เมื่อเราทานสารสกัดตัวนี้เข้าไป มันจะไปทำหน้าที่เป็นตัว antioxidant ทำให้เม็ดสีของเราไม่เปลี่ยนไปค่ะ ข้อที่ 3 นะคะมันสามารถแก้ปัญหาเรื่องรอยคล้ำรอบดวงตาได้ หลักๆเลยก็คือเจ้าตัวนี้สามารถช่วยให้การไหลเวียนของโลหิตดีขึ้น เพราะปัญหาใต้ตาคล้ำที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ เกิดจากการสะสมของเม็ดสียูเมลานิน และการคั่งของเลือด
ผิวเสียมาก คือแบบเป็นท่อนๆ เป็นม้าลายแบบนี้เลย พอแบบลองทานไปสัก 3 วันก็แบบผิวนุ่มอ่ะ แล้วพอแบบสัก 5 วัน มันดูแบบขาวขึ้นน่ะ พอทานไปสักประมาณ 10 วันเนี่ย มันสม่ำเสมอขึ้นจริง ๆนะคะ ไอ้ที่มันเป็นม้าลายม้าลายเนี่ยมันดูจางลง พอ 20 วันปุ๊บ โอ้โหทุกคนม้าลายคือหายไปเลยจากกลับเข้าป่าไปเลยนะคะ คือสม่ำเสมอมากแล้วจนตอนนี้ทานมาทั้งหมด 30 วันคือเดือนหนึ่งพอดีแล้วนะคะ ขาวกว่าเดิมอีกจ้า ตอนนี้คือสะท้อนแสงแบบปุ๊บปั๊บ
แต่หลังจากที่แนะนำสารสกัดพระเอกไปแล้ว คราวนี้เรามารู้จักกับสารสกัดนางเอกกันบ้างนะคะ สารสกัดตัวนี้มีราคาสูงถึงกิโลละ 200,000 บาทเลยทีเดียว เราเรียกมันว่าเจ้าไรซ์เซรามายค่ะ ในส่วนของเจ้าไรซ์เซรามายเรานำมาใช้เพื่อเพิ่มความลื่นเด้งใสให้กับผิว เพราะเซรามายเป็นไขมันชนิดหนึ่งที่มีอยู่บนผิวมนุษย์ หากเรามีมาก ผิวก็จะดูเด้งดูเด็ก แต่ถ้ามีน้อย ผิวก็จะดูแก่เสื่อมโทรมค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราไม่สามารถรักษาเซรามายให้อยู่กับเราตลอดไปได้นะคะ เพราะเจ้าเซรามายจะลดลงเรื่อยๆ เมื่อเราอายุมากขึ้น เราจึงจำเป็นต้องทานเจ้าเซรามายเข้าไป เพื่อให้ผิวคงความเด้งความเด็กอยู่ตลอดเวลาค่ะสำหรับ rice ceramide ที่เราใช้นะคะ เราใช้ rice ceramide จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็น rice ceramide ที่คุณภาพยอดเยี่ยมที่สุดในโลกที่สำคัญนะคะ เราใส่สูงสุดถึง 10 มิลลิกรัมเลยทีเดียว เรียกว่าใส่สูงที่สุด แต่ขายถูกที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับสรรพคุณของเจ้าตัวนี้นะคะ นอกจากจะทำให้ผิวของเราใสลื่นเด้งแบบผิวเด็กแล้ว มันยังช่วยให้ผิวของเราดู glow ดูฉ่ำแบบสาวเกาหลีด้วยนะคะ สาเหตุที่มันทำให้ผิวของเราดู glow ดูฉ่ำได้ ก็เพราะเมื่อเราทานมันเข้าไป มันจะไปเชื่อมต่อกำแพงเคราตินใต้ผิวเราทำให้เคราตินเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ เปรียบเสมือนกระจกที่วางเรียงต่อกัน ส่งผลให้ผิวสะท้อนแสงได้อย่างสมบูรณ์ ผิวของเราจึงดู glow ดูออร่าได้เหมือนสาวเกาหลีค่ะ
ตั้งแต่มาทาน Pichlook นะครับผมสัมผัสได้ถึงความแตกต่างจากหลายยี่ห้อที่ผ่านมาเลยครับซึ่งผมทำงานที่จำเป็นต้องใช้ผิวพรรณหน้าตาหลาย ๆ ครั้งอาจจะเห็นซีรีส์ที่ผมแสดงมาบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องดูแลตัวเองมาตลอดนะครับบางทีผมต้องแต่งหน้าเวลาถ่ายงานนะครับแล้วสิวมันจะขึ้นมาตลอด แต่ตอนนี้กลายเป็นว่ารูขุมขนมันละเอียดขึ้น แล้วก็หน้าเนียนใสขึ้นมาก ส่วนผิวพรรณนะครับก็ดูเนียนใสขึ้นมากเลยครับ ซึ่งเวลาในการทาน Pichlook ของผมมันแค่เดือนเดียวเองครับเฮ้ยมันโอเคมากเลยนะครับกับการทานอาหารเสริมที่เห็นผลชัดและไวขนาดนี้ครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพีชลุคที่ช่วยให้ผิวขาวไว ลดสิวฝ้ากระรอยด่างดำ เห็นผลไว ด้วยสารสกัดกิโลละ 300,000 อยากมีผิวขาวใสลื่นสะท้อนแสง ดูมีออร่า ให้พีชลุคดูแลผิวคุณนะคะ
สารสกัดที่ต้องวางเงินมัดจำถึง 18 ล้านในการผลิตแล้ววายจะพาทุกคนมารู้จักจุดแข็งของโรงงาน Nature Tech ซึ่งเป็นโรงงานผลิตสินค้า VAIVA by Pichlook ให้กับเราค่ะ Nature Tech เป็นโรงงานที่ใหญ่ติดอันดับ1ใน 3 ของประเทศเกาหลี ได้รับการรับรองจากรัฐบาลเกาหลีว่าเป็นโรงงานที่มีคุณภาพที่สำคัญนะคะ Nature Tech ยังมีกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานระดับสากล ผ่านการตรวจสอบความสมบูรณ์ของผลิตภัณฑ์แบบเม็ดต่อเม็ดก่อนที่จะนำส่งไปยังกระบวนการ packing ซึ่งบรรจุโดยเครื่องจักรที่มีมาตรฐาน และผ่านการควบคุมความสะอาดสูงสุด และมาตรฐานที่ Nature Tech ได้รับนั้นก็มีอยู่มากมายเลยล่ะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ISO 9001 หรือระบบการบริหารงานคุณภาพ ISO 14001 หรือมาตรฐานการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม KFDA หรือองค์การอาหารและยาของประเทศเกาหลี การรับรองมาตรฐาน GMP จาก TGA ประเทศออสเตรเลีย HACCP ซึ่งเป็นมาตรฐานการผลิตที่มีมาตรการป้องกันอันตรายให้กับผู้บริโภค OSAT 18001 ซึ่งเป็นระบบการจัดการชีวนามัยและความปลอดภัย และมาตรฐานที่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือ USA FDA ซึ่งเป็นมาตรฐานการรับรองความปลอดภัยจากประเทศสหรัฐอเมริกา
안녕하세요. 피치룩 테스트 프로젝트에 참여하게 되었습니다.
저는 보충제를 선택을 할 때 주요 성분을 꼭 확인하는데요. 이 피치룩, 이 제품은 소나무 추출물, 그리고 피부에 좋은 토마토, 쌀 추출물 등이 함유되어 있어서 믿고 꾸준히 복용할 수 있었습니다. 이 피치룩 제품을 복용하고 나서 추운 겨울 날씨에도 건조함이 많이 줄어들었고 여름철에 생겼던 기미도 많이 줄어들고 30대인 저에게 모공 수축의 효과를 톡톡히 보았습니다. 저는 앞으로도 이 피치룩 제품을 꾸준히 복용할 예정이고요. 여러분들께도 꼭 추천드립니다. 감사합니다.
เรามีความโดดเด่นตั้งแต่โรงงานที่ผลิตเลยค่ะ เพราะว่าโรงงานที่ปอยเลือกเนี่ยเป็นโรงงานที่ใหญ่มาก เรียกได้ว่าเป็นโรงงานที่ใหญ่ติดอันดับ1ใน3ของประเทศเกาหลีเลยค่ะ แล้วที่สำคัญที่สุดนะคะ เราได้มีการเซ็นสัญญา MOU เพื่อให้โรงงานผลิตให้กับเราเพียงเจ้าเดียวในประเทศไทยเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีความโดดเด่นในเรื่องของสารสกัดด้วย ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เราได้รับโอกาสในการเซ็นสัญญาเป็น Exclusive ของสารสกัดที่มีชื่อว่า Floral 0907 ซึ่งหมายความว่าเราจะเป็นเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่สามารถใช้สารสกัดนี้ได้ในประเทศไทยค่ะ
Two-tone ค่ะ เป็นรอยขั้นแขนเสื้อเลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มทานมานะคะ 3-4 วันแรกรู้สึกเลยนะคะว่าผิวเนียนขึ้นมาก พอหนูทานครบ 14 วันนะคะ ผิวที่เป็น two-tone นะคะ เสมอกันค่ะ เนียนเป็นผิวเดียวกันเลยค่ะ
สงสัยกันอยู่ใช่ไหมคะ ว่าเจ้า Pichlook ช่วยผิวขาวลดฝ้ากระลดริ้วรอยได้ยังไง เราไปฟังคำตอบจากพี่ปลอยกันเลยจ้า
อาจจะเคยได้ยินคนพูดนะคะว่าถ้าเราทานแครอทหรือมะละกอมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราตัวเหลือง สาเหตุที่มันทำให้เราตัวเหลืองเนี่ยก็เพราะว่าทั้งในมะละกอและแครอทเนี่ยเขามีสารตัวหนึ่งค่ะที่มีชื่อว่าแคโรทีนอยด์ซึ่งไอ้เจ้าแคโรทีนอยด์เนี่ยเวลาที่เราทานเข้าไปนะคะทุกคนมันก็จะไปฝังตัวสะสมที่ใต้ผิวเรา เพื่อเตรียมแปลงกายเป็นวิตามิน A ต่อไปในเวลาที่ร่างกายของเราต้องการค่ะ สมมติว่าวันใดวันหนึ่งเนาะร่างกายของเราเนี่ยดันต้องการวิตามิน A ขึ้นมา มันก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเข้าไปเปลี่ยนแปลงไอ้เจ้าแคโรทีนอยด์เนี่ยให้กลายเป็นวิตามิน A ต่อไปค่ะ ดังนั้นนะคะทุกคนเวลาที่มันไปฝังตัวใต้ผิวเราเนี่ยมันก็เลยทำให้ผิวของเราเนี่ยเปลี่ยนสีไปตามสีของมันค่ะ คราวนี้นะคะเรามาเข้าเรื่อง Pichlook กันบ้างว่าทำไม Pichlook ถึงทำให้ตัวขาวใสได้นะคะ ก็เพราะว่าเจ้า Pichlook เนี่ยค่ะเราใส่มะเขือเทศคริสตัลเข้าไป ซึ่งเจ้ามะเขือเทศคริสตัลเนี่ยเขาก็มีแคโรทีนอยด์เหมือนกัน แต่แคโรทีนอยด์ในมะเขือเทศคริสตัลเนี่ยมันพิเศษกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาตรงที่มันเนี่ยเป็นตัวเดียวในโลกที่เป็น colorless carotenoid นะคะ ซึ่งเอาง่ายๆก็คือตัวมันเนี่ยไม่ได้เป็นสีเหลือง แต่เป็นสีขาวใส ดังนั้นพอเราทาน colorless carotenoid เข้าไป มันจะไปฝังใต้ผิวเรา และทำให้ผิวของเราดูขาวกระจ่างใสสมสีของมันค่ะ
ว่าแต่ Pichlook สามารถแก้ปัญหาฝ้ากระได้ไหมอ่ะ
ได้แน่นอนค่ะ ที่เราสามารถแก้ปัญหาฝ้ากระได้ ก็เพราะว่าเรามีการใส่สารสกัดจาก pine bark เข้าไป แล้ว pine bark ที่เราใส่เนี่ยเป็น pine bark ที่ดีที่สุดในโลกค่ะทุกคนเป็น pine bark จากฝรั่งเศสด้วย ซึ่งไอ้เจ้า pine bark เนี่ยค่ะ มันอุดมไปด้วย Pycnogenol ที่มีคุณสมบัติในการแก้ปัญหาฝ้ากระได้ดีที่สุดในโลก จนกระทั่งชาวต่างประเทศเนี่ยค่ะเขาจ่ายสารตัวนี้เป็นยาแก้ฝ้าโดยเฉพาะเลยนะคะทุกคน
แล้วมันช่วยให้ผิวเด้งใสไร้ริ้วรอยเหมือนตอนที่เราทานคอลลาเจนไหมคะ
จริงๆ แล้วใน Peachlook เนี่ยเราก็มีการใส่คอลลาเจน dipeptide เข้าไปอยู่แล้วนะคะ แล้วเราเองก็ยังได้คิดซับซ้อนไปมากกว่านั้นอีกว่า พอลูกค้าทานคอลลาเจนเข้าไปแล้วเนี่ยทำยังไงดีนะคอลลาเจนจึงจะสามารถยึดเกาะได้ดี ลูกค้าจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็ได้ใส่ ascorbic acid เข้าไป เพื่อช่วยให้คอลลาเจนเนี่ยสามารถยึดเกาะได้ดีขึ้น เนื่องจากว่า ascorbic acid เป็น cofactor ของเอนไซม์ที่สร้าง hydroxyproline ซึ่งเป็น structure ของคอลลาเจนค่ะ มันก็เหมือนเวลาที่เราสร้างบ้านนะคะทุกคน ถ้าเสาของเราไม่แข็งแรง โครงสร้างอื่นๆ จะสามารถยึดเกาะได้ยังไงจริงไหมคะ ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเข้าไปทำให้เสาของคอลลาเจนเนี่ยแข็งแรงซะก่อน คอลลาเจนจะได้ยึดเกาะได้ดี ผิวจะได้ดูสดใสไม่เหี่ยวย่นค่ะ
แล้วเจ้า Pichlook เนี่ยสามารถช่วยลดริ้วรอยได้หรือเปล่า
ช่วยได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าเราได้มีการใส่ grape skin เข้าไป ซึ่งเจ้า grape skin หรือว่าเปลือกองุ่นเนี่ยเขาจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า resveratrol ซึ่งต่างประเทศเนี่ยยกย่องว่าไอ้เจ้าตัวนี้เป็นราชินีแห่งการต่อต้านอนุมูลอิสระเลย ดังนั้นนะคะ ถ้าเราได้ทานตัวนี้เข้าไปเนี่ยก็จะสามารถแก้ปัญหาริ้วรอยเหี่ยวย่นได้ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังใส่ SOD จากเมลอนฝรั่งเศสด้วย หลายคนก็สงสัยเนอะเคยได้ยินแต่ SOD แต่ก็ไม่รู้ว่า SOD เนี่ยมันคืออะไร ปอยก็ขออนุญาตอธิบายให้ทุกคนฟังตรงนี้เลยละกันนะคะว่า SOD เนี่ยมันย่อมาจาก Super Oxide Dismutase ซึ่งจริงๆแล้ว Super Oxide Dismutase เนี่ยเป็นเอนไซม์ที่ร่างกายสามารถสร้างได้เองอยู่แล้ว เพื่อใช้ในการต่อต้านอนุมูลอิสระภายในเซลล์ แต่จากพฤติกรรมของพวกเราที่ไปกระตุ้นการเกิดอนุมูลอิสระ เช่น การนอนดึก ความเครียด ดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ หรือว่าทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ พฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ ก็ก่อให้เกิดอนุมูลอิสระมากกว่าปกติ เลยทำให้ SOD ไม่เพียงพอกับที่ร่างกายต้องการใช้ รวมถึงพออายุมากขึ้น เอนไซม์ตัวนี้ก็สามารถสร้างได้ลดลงอีก จึงทำให้ผิวของเราดูเหี่ยวย่น เกิดริ้วรอย ดูไม่สดใสได้ง่ายค่ะ ดังนั้นนะคะ หลักการของ Pichlook ก็คือ ในเมื่อมันมีไม่เพียงพอ เราก็จำเป็นต้องทานเติมเข้าไป เพื่อร่างกายจะได้นำส่วนที่เติมเข้าไปนี้ มาใช้ในการต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ
ฝ้าจางลงจริง ๆ ค่ะ
ฝ้าจางลงจริงค่ะ
ฝ้าจางลงจริงค่ะ
เป็นฝ้าบนหน้าเนี่ยค่ะ เป็นปื้นๆมานานมากแล้วนะคะ แต่พอได้ทดลองทานอาหารเสริม Pichlook เนี่ยค่ะ มาประมาณ 1 เดือนเต็ม สังเกตได้เลยว่าฝ้าบนใบหน้าเนี่ยนะคะ มันจางลงอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ
คือพี่ปามีปัญหาเรื่องฝ้ากระมานานมากเลยอะค่ะทานพิษลุกนะคะ ฝ้ากระจางลงขึ้นจริงๆค่ะ
ฝ้าเนี่ยชัดมาก สาเท่าไหร่ก็ไม่หาย โฆษณาอะไรว่าดีพี่จอยทำหมดค่ะ